หากท่านใดที่เริ่มรู้สึกว่าร่างกายไม่เหมือนเดิม เหนื่อยง่าย พลังหาย พละกำลังลดลง ความฟิตตก มีอาการเพลีย อารมณ์ลด ขาดความมั่นใจ วันนี้เรามีตัวช่วยง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนคุณให้กลับมาฟิต กระชับพร้อมทุกจังหวะ ด้วยกาแฟสมุนไพร DBMP Double Max Plus เป็น 3 in 1 สูตรเฉพาะสำหรับคุณผู้ชาย ที่ไม่ใช่แค่กาแฟที่มีรสชาติดีและความอร่อย แต่ยังช่วยฟื้นฟูสุขภาพและสมรรถภาพทางเพศไปพร้อมกัน แค่แก้วเดียวได้ทั้งความสดชื่น บำรุงร่างกาย และเสริมพลังความเป็นชายในตัวคุณ ให้กลับมาฟิตปั๋งขึ้นได้ในเวลาเดียวกัน DBMP Double Max Plus ไม่ใช่แค่กาแฟธรรมดา เพราะเขาใส่สมุนไพรชั้นดีไว้ถึง 3 ตัวหลักๆ ได้แก่โสม เห็ดหลินจือ ตังถั่งเช่า ดังนั้นพอคุณได้ลองทานกาแฟ DBMP คุณจะรู้สึกถึงความพอใจและผลลัพธ์ที่ได้ เพราะมันจะเข้าไปช่วยทำหน้าที่ในการฟื้นฟู กระตุ้น ปรับสมดุล และบำรุงฮอร์โมนเพศชายทำให้สมรรถภาพทางเพศดีขึ้น ช่วยทำให้คุณมีกิจกรรมได้นานขึ้น อึดขึ้นไม่หมดแรงกลางทาง ช่วยลดความเครียดทำให้ผ่อนคลาย กระปรี้กระเปร่าและนอนหลับดีขึ้น ช่วยบำรุงระบบไหลเวียนเลือด ลดความเสี่ยงโรคเบาหวาน ความดันและหัวใจ ช่วยเพิ่มพลังงานในแต่ละวัน ให้คุณลุยงานหรือกิจกรรมได้ทั้งวันแบบไม่หมดแรง แล้ววันนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษมาเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะกับกาแฟ DBMP Double Max Plus หากคุณโทรสั่งซื้อตอนนี้ 3 กล่อง 30 ซอง เราจะแถมฟรีทันทีกับ DBMP ชนิดน้ำอีก 2 หลอด ในราคาเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้น รีบเลยเพราะของมีจำนวนจำกัด สนใจสั่งซื้อโทร 085-429-7111 และ ID Line @dbm6600 จัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง กาแฟ DBMP Double Max Plus มั่นใจได้ในเรื่องความปลอดภัย เพราะมีอย.และได้รับมาตรฐานการผลิต GMP และเครื่องหมายฮาลาล วิธีทานก็ง่ายมาก วันละ 1-2 ซอง ฉีกซองเทใส่น้ำร้อนคนให้เข้ากันแล้วดื่มได้เลย ดื่มตอนเช้าเพื่อบำรุงสุขภาพโดยรวม ถ้ามีภารกิจพิเศษ ดื่มก่อน 15-30 นาที รับรองว่าคุณจะพร้อมลุย สามารถดื่มได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย รสชาติดี เข้มข้น กลมกล่อม ไม่เหมือนกาแฟสมุนไพรทั่วไป คนที่ไม่เคยดื่มสมุนไพรก็สามารถทานได้ง่ายๆอย่างแน่นอน ดังนั้นถ้าตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกว่าพลังความเป็นชายของคุณกำลังลดลง และไม่อยากพึ่งยา ไม่อยากเจ็บตัว อยากดูแลร่างกายจากภายใน ลองเปลี่ยนจากกาแฟธรรมดาที่คุณเคยดื่ม มาเป็นกาแฟ DBMP Double Max Plus กัน รับรองว่าช่วยเติมพลังเสริมความมั่นใจให้คุณกลับมาเป็นชายสมชายขึ้นอีกครั้ง สุขภาพดีเริ่มต้นที่การดูแลตัวเอง อย่าปล่อยให้เรื่องสุขภาพและสมรรถภาพทางเพศกลายเป็นปัญหาสำหรับคุณอีกต่อไป ลองเลยครับกับกาแฟ DBMP Double Max Plus แล้วคุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจน แล้ววันนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษมาเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะกับกาแฟ DBMP Double Max Plus หากคุณโทรสั่งซื้อตอนนี้ 3 กล่อง 30 ซอง เราจะแถมฟรีทันทีกับ DBMP ชนิดน้ำอีก 2 หลอด ในราคาเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้น รีบเลยเพราะของมีจำนวนจำกัด สนใจสั่งซื้อโทร 085-429-7111 และ ID Line @dbm6600 จัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง